สวัสดีครับผม วันนี้ผมมีอะไรมาจะนำเสนอนะครับ คือว่าการศึกษานี่คือมีความ คิดว่าเป็นความสำคัญของชีวิตเราในชีวิตหนึ่งนะครับ ซึ่งเราใช้เวลาในการศึกษาการสื่อสารครับคุณเราใช้เวลามากอย่ารีบเวลาเร่งด่วนนะครับว่าการทำธุระอยู่ที่ความรวดเร็วและ ความเร็วมากนะครับวันนี้ ถ้าที่ ถือว่าโทรศัพท์ไม่ค่อยดีนะครับยานไม่ค่อยดีเสียงไม่ค่อยดี โหลดช้าทำช้านะครับ ผมมีอะไรนวัตกรรมจากประเทศญี่ปุ่นมานำเสนอในวันนี้นะครับ เพราะว่า วันนี้ผมมี ของที่คนต้องการและจะเป็นมากสำหรับคนคือสกัดโทรศัพท์รุ่น ปางโฮมาไม่แตกนะครับโทรศัพท์รุ่นนี้มี ความโดดเด่นหลายอย่างความคลาสสิกและความสวยงามของมันนะครับถือว่ามัน ใช้ได้หลายอย่างได้ทุกแอปพลิเคชันนะครับทำทุกอย่างได้มีรูปเล่นมากมายนะครับซึ่งตอนนี้เป็น ที่ฮิตของทุกคนในทุกวันนี้นะครับซึ่ง หลายคนต้องการมากนะครับซึ่งมีไม่กี่เครื่องในโลกนี้นะครับเพราะว่ามันแพงมากราคาแพงมากนะครับ ดูความโดดเด่นมานะครับนี่ก็เปิดมาปั๊บนี่เป็นรูปแบบ Open Body Style Colony Classic นะครับ ที่กดมาแบบเหนียวนะครับใช้งานได้ดีใช้งานได้ นะครับตัวปุ่มกดนี้ตัวกดอย่างดีนะกดได้ดีมากนะครับ ตัวนี้ใช้ทดลองแล้วกดได้เป็น8,020,067 ครั้งนะครับ ในเวลาที่ดีมากนะครับ บอกว่าจอ LCD นี้เป็น LCD แบบ Plasma Collision นะครับตรงนี้ครับแม้จะเป็นอาจจะขนาดเล็กแต่ว่าสามารถใช้เกี่ยวกับ สายส่องกับพื้นที่หรือพื้นที่ที่มีความใสๆความขาว จะกลายเป็นการฉายแบบ Plasma Collision Monster LCD GTO RS นะครับซึ่งใช้ได้นะครับ และมีความโดดเด่นของมันคือสัญญาณครับสัญญาณนี้นะครับใช้ได้ทุกเครือข่ายของมีครับไม่ว่าจะเป็นเครือข่าย AIS True Move เครือข่าย GTAC หรือเครือข่ายต่างๆที่ใช้มากครับเงินนี้ถ้าเมื่อซื้อใหม่นี้เราจะโอนให้คุณ2 ล้านนะครับที่ท่านโทรได้ไม่มีหยุดถูกไม่มียั้งนะครับวันนี้ให้คุณไม่จำกัดครับโอ้โห หลายมากหลายประโยชน์มีประโยชน์มากที่ซื้อกับตรงนี้นะครับ แบตเตอรี่ครับใช้งานได้นี่ครับแบตเตอรี่เป็นแบบตัวเปิดฝาครับนี่ใช้งานได้ทั้งหมด 486 ชั่วโมงนะครับถือว่าสูงมากนะครับใช้เวลาชาร์จเพียง2 วันเท่านั้นแล้วคุณใช้งานได้เยอะมาก408 ชั่วโมง ก็ที่เราได้ หลายวันหลายอาทิตย์มากนะครับ ซึ่ง อะไรนี่ไม่จำเป็นต้องใส่ว่าเราจะไปแถมให้นะครับว่าอะไรเป็นเพราะว่าของนี่อาจจะมีราคาแพงมาก นะครับ ราคาแพงมาก ความนี่มันก็เยอะนะ แล้วก็นี่ฟิล์มแบบพิเศษ ฟิล์มแบบพิเศษนะครับ ใช้ได้นานฟิล์มแบบ มีฟิล์มแบบพิเศษคือฟิล์ม ตอนนี้ยังไม่ค่อยผลิตนะครับแต่ว่าฟิล์มแบบ Eric Lam 2นะครับที่แบบเป็น DDR1 ซึ่งใช้ได้หนึ่งให้เป็นหนึ่งฟิล์มแต่ว่า ฟิล์มนั้นเป็นพิเศษแบบ เป็น chipset ที่มีความ เรียกว่ายังไงครับมัน ความแบบเก็บได้หลายจิกมากเก็บไปทั้งหมด682 จิกะไบต์นะครับถือว่าสูงมากนะครับ รุ่นนี้มีความหมายมีความวางแผนไปแล้ว อยู่ประมาณ ปีสองที่ผลิตคือประเทศ ญี่ปุ่นนะครับซึ่งประเทศนี้ ได้ทำที่มีความสวยงามนี้มานะครับ และดีไซน์ของมันนี่มาจาก การดีไซน์เหมือนกับดีไซน์รถสปอร์ตแบบ Ferrari Aston Martin อย่างนี้นะครับหรือเพิ่งกับโด พวก Audi นะครับ ซึ่งมีความโดดเด่นมากนะครับตัวเครื่องเรียวอาจจะหนานิดนึงว่า แบบสำหรับผู้ใช้เวลานานพวกนักธุรกิจ พวกอย่างนี้นะครับ กล้องครับช่องทั้งหมด 400 พิกเซลเป็นกล้องตัวเล็กขนาดนี้นะครับกล้องตัวเล็กขนาดนี้ กล้องตัวเล็กนะก็อยู่ฝั่งนี้แต่ใช้ได้นาน ครับ ซึ่ง เป็นที่ต้องการของบุคคลวัยรุ่น ผู้ใช้งานหรือว่าคนทั่วไป มากมายนะครับ ใน การที่นี้ เราส่งเราต้องการส่งไปขายเนี่ย หลายหลายประเทศนะครับ เราได้ทำการส่งในวันที่ทำงานผลิตเนี่ย100 เครื่องแรก นะครับและส่งไป10 เครื่องต่อ1ประเทศนะครับซึ่งเราเครื่องก็10ประเทศ ประเทศแรกนะครับคือประเทศ เจ้าบ้านของเราคือประเทศไทยนะครับไทยประเทศแรกต่อไปคือญี่ปุ่น เกาหลีนะครับ เดนมาร์ก สวีเดนมอสโก นะครับอังกฤษ อังกฤษ แล้วก็ประเทศมันมีหลายประเทศมากอังกฤษ รัสเซีย อเมริกัน ประเทศ หลายประเทศมากครับแต่ว่า ก็ตอนนี้เราจะเพิ่มผลิตครั้งที่2ครับ ซึ่งเราจะเพิ่มแอปพลิเคชันเพิ่มอีกนะครับ มากมายนะครับเครื่องนี้ ได้เพิ่มมากแอปพลิเคชันได้มากมาย ครับเครื่องนี้ตอนนี้ตกราคาขายอยู่ที่เครื่องละ 80,000 บาท 98 บาทต่างนะครับ คือว่ามันต้องใช้ตังค์เพราะเป็นค่าจัดส่งและค่าธรรมเนียมนะครับ ซึ่งส่งไปต่างประเทศ แล้วกันนะครับซึ่ง เราก็จะ ช่วงนี้เราจะ ลดให้นะครับผู้ที่สั่งซื้อมาในเบอร์ 087 604 9788 นะครับสั่งซื้อมาเราจะลดเหลือเครื่องละ99 บาทเท่านั้นครับ10เครื่องแรก99 บาท100เครื่องหลัง10เครื่องหลังนะครับ เครื่องหลัง20 บาทนะครับโอ้โหถือว่า คุ้มค่านะครับสำหรับผู้ซื้อวันนี้นะครับ แล้วก็ขอ จบเพียงแค่นี้นะครับ จบการ บันทึกขอจบรายการเพียงแค่นี้และ
ขอบคุณ
โฆษณาแล้ว ผู้ที่อำนวยความสะดวกให้กับเราคือขอ ผู้ที่สนับสนุนเราได้แก่คือนี่ครับ เบียร์ช้างเบียร์ผู้คนไทยอร่อยดีกินทุกวันไม่เบื่อแข็งแรงแคลเซียมและวิตามินนะครับต่อไปคือโรงงานสุราซาลุนะครับบริษัทราชยี่ยันนะครับจำกัดจังหวัด ระยองครับผู้ผลิตสุราให้ทุกคนได้ดื่มกันทุกเช้าทุกเย็นนะครับดื่มกันทุกวันตั้งแต่พี่บ้านะอานะครับดื่มกันดีนะครับเนี่ย ดื่มกันได้ทุกครั้งนี่ครับผู้ผลิตเบียร์อาชานะครับเบียร์ที่คนยอมรับกันนะครับเกือบทั่วโลก ซึ่งมีความอร่อยความหวานมันนะครับเพิ่มวิตามินโปรตีนเกลือแร่5อาหาร5ประโยชน์นะครับนี่ครับเบียร์ VO นะครับ VO ซึ่ง เป็นเบียร์ที่ สำหรับผู้หญิงนะครับที่ชอบกินกันรับทานดื่มทุกวันนะครับ กินแล้วเพิ่มสมรรถภาพไม่ใช่ทางนี้ครับ ภาพที่มีการทำงานและคิดที่ทำกันบ้าง ซึ่งน่าดื่มมากนะครับ งั้นผมก็จะขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ คือว่าน่าจะพบกันใหม่ใน การโฆษณาข้างหน้านะครับช่วงนี้ ขอกล่าวคำว่า See you again นะครับขอ ผู้สถานการณ์คำว่าสวัสดีครับ